ถามนักแสดงอาวุโสสองคนนี้ใช้คำว่าอาวุโสได้ไหมได้นะไม่เป็นการดูถูกว่าแก่ใช่ไหมเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงในกล้องหันให้เขาดูซิว่าแก่ไหมเนี่ยยังมีความสวยงามเป็นธรรมดาเห็นไหมยังมีความสวยงามตามเหตุตามปัจจัยอายุเท่าไหร่แล้วนี่โอ้โห70แล้วยังหน้าได้ขนาดนี้ก็อยู่เลยเนี่ยนี่ถ้าอาจารย์70นี่อาจารย์น่าจะนอนติดเตียงแล้วนะในเวลานั้นนะไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ปกติได้นะนี่ถ้า70ถ้าเป็น70คนอื่นนะนมนี่ลากพื้นแล้วนะจะบอกให้นี่พวกนี้ยังเต่งตึงอยู่เลยนะ70บางคนนี่ไม่เหลือนะสภาพบางคน40นี่ดูไม่ได้นะเป็นป้าแก่นอนอยู่บ้านนะนั่งเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะบางคนอายุเพื่อนอาจารย์เนี่ยอายุแค่39นะมันอยู่บ้านนี่แก่มากเลยอ่ะอ้วนปล่อยตัวเองเพแก่แล้วก็มานั่งบ่นกูไปทำอะไรมาทำวิบากกรรมอะไรมาทำไมผัวทิ้งก็ไม่แปลกกูดูสภาพมึงเป็นกูกูก็ทิ้งอะนะมันจะเหลืออะไรล่ะใช่ไหมล่ะเพราะอะไรมันไม่เรียนรู้ชีวิตอ่ะมันไม่เรียนรู้ว่าตัวเองจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจะบอกให้ว่าการปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่ไปนั่งสังกตายเป็นป้าแก่นั่งอยู่บ้านไม่คิดจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่คิดจะทำให้ตัวเองแม้แต่โสดาบันก็ยังทำให้ตัวเองเกิดความสวยงามได้นะโสดาบันเนี่ยยังรักความสวยความงามนะแต่เขาเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรเป็นของเขาแต่เขายังมีความยึดอยู่แต่รู้ว่าไม่ใช่เหมือนเราแบบเราพอใจในพระพุทธรูปองค์เนี่ยอย่างอาจารย์เดินเข้ามาเนี่ยจะบอกโอ้โหรูปสวยจังเลยแต่คำถามคืออาจารย์ต้องเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในพุทธรูปองค์นี้ไหมไม่จำเป็นอาจารย์จำเป็นต้องโอ้ยอยากได้เอากลับบ้านเลยจำเป็นไหมไม่จำเป็นแต่เราชมเชยในความสวยงามนี้ได้เพลินพอใจในความสวยงามนี้ได้แต่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นของเราเท่านั้นมันไม่จำเป็นต้องไปผูกติดนี่มันไม่จำเป็นต้องไปยึดอย่างเดียวนี่ดังนั้นเรายังพอใจในความสวยงามยังประดับตกแต่งตัวเองให้เกิดความสวยงามได้ตามปกติแต่ให้เรารู้เห็นตามความเป็นจริงว่ามันไม่ใช่เรานะวันหนึ่งมันจะเดินสู่ความเสื่อมนะแต่ถ้าเราไม่เข้าใจในบริบทของความเสื่อมมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดความทุกข์ใจเพราะเราไม่อยากให้มันเดินสู่ความเสื่อมอาจจะถามว่าทุกวันนี้พวกเราทุกคนยังทำงานได้แต่ถ้าวันหนึ่งมันเกิดเส้นเลือดในสมองแตกแล้วต้องนอนติดเตียงแต่สติสัมปชัญญะยังรับรู้ทุกอย่างนะแค่อาจจะอัมพาตครึ่งซีกแต่การพูดการจาทุกอย่างยังอยู่ได้วันนั้นเราจะเสียใจไหมคำถามจากเมื่อวานเนี่ยยังเดินเหินทำงานทุกอย่างได้แต่ปัจจุบันเนี่ยต้องนอนเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวคำถามคือทุกข์ไหมทุกข์เพราะอะไรมันเปลี่ยนแปลงกระทันหันตั้งรับไม่ทันเนี่ยความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาคำถามคือเราทำบุญเรามีโอกาสได้เข้าใจเนื้อหาของคำว่าทำบุญไหมว่าเราทำไปเพื่ออะไร